เริ่มจาก manifold นะคะ เราจะมาต่อต่อสายแรกนะคะ ต่อสายที่หนึ่งเอ้ยสายที่สองตำแหน่งที่สองจาก manifold คือสาย normal saline ค่ะอ่าบีบ pressure ด้วยนะคะ แล้วก็
เออ
ต่อสาย normal saline เข้าไป ตึ๊กอ่าสายที่หนึ่งนี่สายที่สองนะคะ
เออ
อันนี้คือหนึ่งสองสามอ่า
เออ เออ
แล้วก็สายที่หนึ่งคือสายที่ต่อจาก transducer เป็นสายสาย pressure ค่ะ แล้วก็มาต่อค่ะ ต่อสายที่หนึ่งไป
ไหนไหนดูดิต่อเข้าตรงไหน ต่อเข้าที่หนึ่งไล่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 มาไล่มาไล่มา
อ่า
อยู่ตรงไหนของ pressure เอ่ย
อ่า นี่คือ transducer เพื่อไปต่อสายจริง
เออ
ๆ อันนี้มันต้องเอาออกมา แต่อันนี้มันเอาออกไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
เออ เราก็เปิดไว้ อ่า เปิดไว้ปิดปิดทางนี้ไว้
เปิดไว้นะคะ
เปิดปึ๊บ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 น้ำก็จะเอามา แล้วก็จะเอากระชอนไปรองอย่างนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า เดี๋ยวน้ำมันจะมานะคะ อ่า แล้วก็มา
สายต่อไป
สายต่อไปก็คือสาย contrast media เขียนยังไง
สาย contrast media
contrast media
contrast media ซี เอ็ม นะคะ
ต่อเข้าไปที่หลอดที่สาม
พอร์ตที่สามจูช
อ่า แน่นๆ เสร็จแล้ว
โอเค
ขั้นแรกนะคะ เราจะมาไล่แอร์จาก normal saline
ไล่แอร์จาก normal saline
เข้าไป เพราะฉะนั้นเราก็เปิดทาง
เข้าไป
normal saline ปิดทาง contrast
เปิดทาง normal saline
อ่า แล้วก็ไปปิดทาง
อ่า
อันนี้ที่จะไปเอ่อ
pressure
pressure เอ่อเอ่อนี่
ตรงนี้นะจะต่อกับ guide wire
guidewire
เออ
ตรงนี้นี่ตึ๊ดตึ๊ดอ่า ตอนนี้อย่าเพิ่งเอาออกไปกัน
ต่อกับ catheter อะไรก็ว่าไปนะนี่ยังไม่ต่อออกไปก่อน
อ่า เราก็เปิด pressure เพื่อจะไล่ normal saline มาจากทางนี้ทางนี้ทางนี้ แล้วเข้าทางนี้เพื่อไป transducer ต่อไป
มาค่ะ
อ่าแล้วก็เปิดค่ะ นี่นะคะ
เออเปิดเชิดเปิด
เปิดน้ำตืดตืดตืดเข้ามาแล้วค่ะ
อ่าค่ะมาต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 าออกตรงนี้นะ เห็นไหม โอเค
อ่า
พอไล่พอใจแล้วเราก็ปิด
ปิด
โอเค
ปิดนะคะอย่าลืมต่อนะคะ
จากนั้นเราก็ต่อ contrast media นะคะ syringe contrast media หัวล็อก ต่อเข้าไปติดกับสาย contrast media
อ่า แล้วก็เรามาปิดตรง pressure ค่ะ
ปิด pressure ไว้
แล้วก็ปิด
ปิดอ่า
นี่ อ่า ปิดทางไปตรงนี้ แล้วเราก็มาเปิด normal saline เพื่อเอา normal saline ไปที่
เปิด normal saline
contrast media
โอเค เปิด normal saline
เปิดแล้ว
จากนั้น normal saline ก็จะไหลไปตรงที่ syringe ที่เป็น contrast media
อย่างมีผีสิงค่ะ
syringe ก็จะไหลออกไปนะคะ ไหลออกไป อ่ะพอ
อ่าแล้วพอใจแล้วก็ปิด
ปิด
พอปิดเสร็จปุ๊บทำยังไง แล้วก็ปิดทางปิด
อ่า
normal saline ไว้
ปิดทาง normal saline
แล้วก็เปิด contrast ค่ะ โดย
เปิดสาย contrast อ่า โอเค
แล้วเราก็
มาเปิด contrast นะจ๊ะ
อันนี้คือ contrast เปิด
โอเค เปิด contrast
แล้วน้ำ contrast ก็จะเข้ามาตืดๆสีแดงๆ
ก็จะไหลเข้าไปใน syringe โอเค
อ่า แล้วก็เข้าใจแล้วก็ปิด
พอพอใจแล้วก็อ่ะพอปิด
ปิด แล้วคราวนี้เป็นวิธีการไล่แอร์ push ยาว
ไล่แอร์ใน
push ยาวใน manifold โดยการปิด
อ่า ปิดทุกรู
เอ้ยปิดทุกรู
ให้เป็นทางตรงแบบนี้
ทางเดียวมันจะเป็น ตอนนี้มัน เออ เปิด
อืม
อ่ะ แล้วก็
เปิดให้ได้ทางตรงจากนั้นแล้วก็ไล่เอาไปฟืบเคาะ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 
push ยาว จริงๆมีแอร์ มันมีแอร์อยู่ตรงเนี้ย เราออกมา
แล้วก็ไล่แอร์ใน
ไล่
syringe ก่อนก็ได้
อืม
เก็บไว้ไล่แอร์ใน syringe จะเห็นว่ากล้องกากนะคะ โฟกัสไม่ได้ จะเห็นพื้นหลังชัด แต่เห็นภาพข้างหน้าเบลอ นี้เราแก้ไม่ได้จริงๆ
แล้วก็ต่อ แล้วก็ push ยาวค่ะ
push ยาว อ่า
อ่า มันจะไม่มีแอร์ในระบบ
โอเค ไม่มีแอร์ในระบบ
อ่า เสร็จแล้วเราก็ set zero โดยการ
เปิดสาย
เปิด
pressure อ่า ให้อากาศเข้าไป
ให้สัมผัส
ให้อากาศตรงนี้เข้าไป
โอเค
โอเคจากนั้น
เป็นอันที่เสร็จสรรพ
โอเค
set transducer ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้ว
ปึ๊บปึ๊บอ่า ก็เสร็จแค่นี้นะคะ ไหนไปดูหน้าคน ค่ะ หน้าอย่างเงี้ยแหละค่ะ